โอ้โหแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยสาววัย60เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
อ้วนวะเนี่ย
อ๋ออ้วนเหรอ
อ้วน
มากับน้องสาวใช่ไหม
เอานี่ไปไปไป
ไป ขึ้นข้างบนไปวันนี้แต่งตัวน่ารักนะฮะเหมือนสาวเกาหลีเลยนะฮะเหมือนสาวญี่ปุ่นไหมไงน้องสาวสวยไม่แพ้กันเลยอยากจะถอดนะใช่ไหม
ค่ะ
มาทางไลน์บอกว่าตกหลังคา
ไปจับลูกแมว
แล้วปาก
ไปกระแทกกับของ
ทะลุเลยไหม
ทะลุเย็บข้างในข้างนอก
ทะลุโอ้โหเลยฮะนี่ก็ถือว่ารักษาก็เกือบจะดีขึ้นแล้วเนาะอ้าววันนี้ถอดแก้มแล้วครับนะฮะชื่อว่าพี่
แล้วค่ะ
แป๊วนะฮะก็ยังน่ารักเหมือนเดิมมีแต่คนชมว่าหน้าเด็กนะหน้าเด็กจริงนะฮะตัวจริงก็หน้าเด็กพร้อมยังฮะ
พร้อมค่ะ
อ้าวนะพี่แป๊วหนึ่งข้างถอดแล้วนะยิ้มครับผมยิ้มครับนะฮะเป็นไงสวยไหมอ้าวไปให้น้องสาวดูดิ ทุก
น่ารักใช่ค่ะ
น่ารักลึกไหมถามจริง
ลึกอยู่
ลึกนะฮะชอบไหมพี่แป๊วพี่แป๊วลึกไหมล่ะพี่แป๊วเห็นนงมีเนื้อมีหนังอะไรออกมาไหมดูดิมีแผลเยอะไหม
ไม่มีแผลเลยดีกว่า
ไม่มีถูกใจ
ใจ
เอาเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งครับนะฮะอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้เราถอดสองข้างเรียบร้อยยิ้มครับนะฮะอุ้ยนะฮะโอเคยิ้มอ้าวโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอ้โหลึกมากเลยนะโอ้โหขอดูใกล้ๆฮะลึกมากลึกทั้งสองข้างเอาไปให้น้องสาวดูสวยไหมผมบอกเลยว่าพี่สุดยอดเลยนะฮะรักษาได้ดีมากนะฮะไม่มีอะไรติเตือนนะครับเดี๋ยวดูมวลแก้มก่อนนะฮะโอ้โหแก้มนิ่มครับไม่มีการเฉี่ยวชนมากมายถูกใจนะฮะ
ใจค่ะ
มีแผลเยอะไหม
ไม่เยอะเลย
ไม่มีถ้าถูกใจอย่างเงี้ยเอามองกล้องมองกล้องยิ้มหวานบ๊ายบายโอเค